ลาวคั่งนี่มาจากไหนนี่แม่
ลาวคังลาวคัง
มา ดั้งเดิม
กลุ่มนี้มาจากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชรเหรอ
ซึ่งมีบรรพบุรุษอพยพมาจากหลวงพระบางล้านช้าง
ลูก อ๋อเรา
ประเทศลาว
อ๋อลาวคั่งนี่นะ
จ้ะ
เห็นว่าลาวก็มีแบ่งเป็นหลายชาติพันธุ์เหมือนกันเนาะอ่าอ๋อ
คนตระกูลลาวมีเป็นกลุ่มที่ใช้ภาษาไทย
อ่าอ่า
ค่ะ
แล้วแล้วแล้ว มามามา อพยพมานี่หึงอ่ะมันนั่นนะบอ
มาตั้งแต่รัชสมัยของพระเจ้าตากสินมหาราช
อ๋อเว้าเว้าภาษาท้องถิ่นคือเว้าเล่าคือกัน
เว้าลาวแบบนี้แหละค่ะภาษาที่เว้านี่แหละค่ะเป็นภาษาพื้นบ้าน
แบบนี้เหรอ อ๋อ ภาษาพื้นบ้านดั้งเดิมเนาะ
จ้ะ
อาบรรพบุรุษสมัยดั้งเดิมนี่ผู้เฒ่าผู้แก่ปอยแม่นี่อพยพ
ที่ไหนครับ
มาจากลาวพุ่นเนาะ
ค่ะ
อ๋อไม่มีครับ
ปู่สังกะสาญาสังกะสี
อันนี้ตอนนี้เรา
อ๋อ
อพยพมาจากหลวงพระบางล้านช้างประเทศลาว
จองมาแล้วถึงยี่สิบสี่โต๊ะเต็มใช่ไหมครับ
อ๋อปูสังกะสา
นะ
ตั้งแต่รัชสมัย
อ๋อสามสิบเต็มนะฮะแต่คงต้องเอารอบต่อ
พระเจ้าตากสินมหาราช ค่ะ
ขออภัยครับนะครับต้องขออภัย
อพยพเทครัวมาเป็นละลอก
นะครับวันนี้เรามี
อืม
ละลอก
นะฮะโต๊ะเต็มแล้วนะ
ค่ะ เข้า
อ๋อ
ครับเต็มแล้วแต่ว่าพวกเรานะครับพี่น้อง
มาซอยประเทศสยามนี้สร้างบ้านแปลงเมืองมาปกครองแสนแสบ
ครับ อ๋ออีกห้านาทีเราเสิร์ฟนะครับ
พอบ้านเมืองสงบเรียบร้อยดีแล้วก็ไปตั้งมั่นอยู่ที่นครชัยศรี
อีกห้านาทีเสิร์ฟครับโอ้โหผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับตื่นเต้นเต้นนะครับได้
อ๋
นครปฐม
ชิม
อ
นะได้เห็น
สุพรรณบุรี
อ๋
นะฝีมือ
อุทัยชัยนาท
อ
การปรุงอาหาร
อพยพเรื่อยลงมาค่ะ
อ๋อ
วัตถุดิบในการปรุงอาหาร
เล่าเล่าคำทักทายว่า
ที่สี่ห้าหกเจ็ด
สบายดีสวัสดีที่ว่าจะไหนว่าจะเหรอ
ชนเผ่าพื้นเมืองดอยโถ
สวัสดีก็คือคำว่าสบายดี
นะครับดอยกวงแงเชฟคุณเจโย
สบายดีเหรอ อ๋อ ว่าว่าคือกันอยู่เนาะ
ดอยลุงจ้ำ นะฮะ
จ้า
ว่ากันคนนี้ก็เป็นผ้าที่ทอเองเหรอทอ
ผ้าผ้าของคนลาวคังเป็น
เป็นผ้าทอผ้าสิ้น
อันนี้เป็นผ้าทอผ้าสิ้นค่ะ
น้ำสมุนไพรนะ
เป็นผ้าทอผ้าสิ้น
เอ๊ะนิยมใส่สีออกสีเหลืองสีแดงเป็นตัวหลักเหรอสีเสื้อผ้านี่ไม่ไม่ดำแดงเหมือนเขาวะ ดั้งเดิมจริงๆก็จะใส่แบบสีแบบนี้เหรอสีเสื้อผ้า
ผ้าลาวคังนี
นะครั้บ
สีดั้งเดิม
คุณแสงระวีเนี่ยก็มา
เป็นผ้าสีสดใส
นะฮะเป็นคู่หูนะครับเรียก
แล้วก็ของ คนลาวคังนี้อี
สำหรับ
อีนิยมใช้ผ้าสีชุดชาติโดยเฉพาะสีแดง
คู่กับผมวันนี้ด้วยนะครับ
อ๋
เชฟกำลังปรุง
เป็นสี
อ
อาหารครับวันนี้เรามีเชฟ
ประจำชาติพันธุ์ลาวคัง
เป็นสี
เยอะ
เป็นสีอัตลักษณ์
แดงเนี่ยเหรอ
เชฟโบนะเชฟ
เลย
อ๋อโอ
ค่ะ
พีแต้มนะครับจาก
เคโอเค
แล้วตีนสิ้นนี้ถอด้วยผ้าด้ายห้าสี
นะครับ
อ๋อ
ก็มีเชฟนะฮะจากทั่วประเทศเลยมาที่นี่จริงๆท่านใดที่มาเนี่ย
ตีนสิ้นเนี่ยถอด้วยด้ายห้าสี ซึ่งเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเบญจขันธ์ของมนุษย์
อ๋ออ๋ออ๋อ
จ้ะ
ลายดอกไม้
เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธ
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ครับกำลังจะเล่านะคุณแสงระวีเพราะว่า
สีขาว หมายถึงศาสนาที่
เนื่องจากว่าเรามี
อ๋อ
คนลาวนับถือ
โครงการนะครับโครงการเรื่อง
ค่ะ
อ๋อ
ของ
สี
slow food ครับ
ดำ หมายถึงความอดทนเข้มแข็งของคนลาวคัง
นะฮะเรื่องของการกินเปลี่ยนโลกนะฮะแล้วก็เรื่องของการส่งเสริมเมนูอาหารชาติพันธุ์สู่สากล
ที่เดินทางอันยาวไกลจากหลวงพระบางล้านช้างถึงประเทศสยามในทุกมือนี้
นะฮะเช่นเดียวกันครับวันนี้เรากำลังระดมทุนกัน
ค่ะ
อ๋อ
เชฟต่างๆเหล่านี้นะฮะเพื่อ
แล้วสีเหลือง หมายถึง
นะฮะระดมทุนให้กับน้อง
สีทองของห่วงเข้า
ที่เป็นเยาวชนชนเผ่าสองคน
นี่เป็น
อ๋อ
นะฮะไปเรียนรู้
ความ เป็นความอุดมสมบูรณ์ของการทำการเกษตร
อ่ามัน
คนลาวคั่ง
ครับผมก็เป็นว่า เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของอ่าลาวคั่งก็มีการแต่งกายแต่งตัวการพูดจา <coughs> อ่าการพูดจาอาหารหลักอาหารหลักกินข้าวเหนียวบ่กินข้าวเหนียววะเขา
อาหารหลัก
ข้าวเหนียวข้าวหนึ่ง
ในในสมัยตะกี้แต่ก่อนนี้บรรพบุรุษเรากินข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวเนาะ
แต่พอมาอยู่ประเทศไทยแล้วการปลูกข้าวเหนียว
อ่า อ่า
มันก็ บอเอ่อบอบอค่อยได้คนกินเท่าใดก็เลยปลูกข้าวเจ้า
อ่า
แล้วก็เลยพากันกินข้าวเจ้าแดง ค่ะ
ครับผมอ่าให้เขาแนะนำตัวเป็นภาษาท้องถิ่นนะแม่แนะนำตัวแม่
ค่ะ ค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักค่ะคนที่ให้สัมภาษณ์นี้คือการให้ข้อมูลของคนคนลาวคั่งในมื้อนี้ก็คือ นางสาวพรสุดาคุณนาดาเป็นข้าราชการบำนาญอยู่เป็นประธานชมรมลาวคั่ง บ้านโค้งวิไล หมู่สิบสามหนองตะเถนตำบลคลองขลุงอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ คนลาวคั่งนี้เป็นคนที่ มีอัตลักษณ์เฉพาะโตโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาเว้า โตหนังสือ แล้วก็ภาษาเขียนกันแล้วก็เรื่องของอัตลักษณ์เรื่องเสื้อผ้าการแต่งกายแล้วก็เรื่องของอาหารเรามีอัตลักษณ์เฉพาะตัวของคนลาวคั่งค่ะ ค่ะต่อไปนี้เป็นการ แสดงของลาวคั่ง มาในกิจกรรมที่ชื่อว่า ลำเพลินโบราณ ซึ่งเป็นการแสดง โดยใช้ดนตรีเสียงพิณ ของ ที่เป็นอัตลักษณ์ของลาวคั่งของเราซึ่งคู่กับ คนลาวมาตลอดเวลาช้านานแล้วก็เชิญรับชมลำเพลินโบราณจากลาวคั่งจังหวัดกำแพงเพชรและนครสวรรค์ค่ะ
ครับผมวันนี้พามาชมนะผมการแสดงวัฒนธรรมการชาติพันธุ์ชนเผ่าที่เชียงรายนะผม การแสดงแบบพื้นบ้านนะท้องถิ่น กลุ่มชาติพันธุ์ลาวคั่งนะครับผม <coughs> ครับผมเป็นการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านของกลุ่มลาวคั่งนะ
การฟ้อนรำของคนลาวเป็นการรำใส่เสียงแคนเสียงพิณ และการรำเป็น ลำไผ่ ลำพันหรือว่าฟ้อนบึงฟ้อนตู เขาก็ได้ ไปใส่ท่าที่ เป็นรูปแบบ เราก็ได้มีรูปแบบหลาย การที่ลำไทยลำมันเนาะตามจังหวะเสียงแคนเสียงมือจ้ะ ขอให้ตบมือเข้ากับจังหวะ เป็นการร่วมกิจกรรมด้วยจ้ะ
ครับผม พามาชมนะฮะวันนี้สุดยอดวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ชนเผ่านะครับผม
ขอขอบคุณแม่ถนอมเนาะ ศิลปินแห่งชาตินี้ของจังหวัดเพชรบุรีได้มา ร่วมฟ้อนรำนำกันจ้ะ
กลุ่มชาติพันธุ์ลาวคั่งนะครับผม
อันนี้ก็เป็นการนำข้อกันระหว่างผู้หนุ่มกับผู้สาวค่ะที่มาเจอกันใน งานบุญงานทานค่ะก็อีนำเที่ยวพามาสู่ซึ่งกันและกันค่ะ การขอบคุณแม่ถนอมกองกบยิ้มระบายที่มาเติมเต็มให้กับพี่น้องลาวคังจากจังหวัดกำแพงเพชรและนครสวรรค์ในงานวันชนเผ่าพื้นเมืองประเทศไทยที่ สภาชาติพันธุ์ชนเผ่า ประเทศไทยของเราเป็นคนจัดขึ้นมาเอาพี่น้องมาเจอกันค่ะเป็นความม่วนซื่นที่หาเมืองได้ยากๆเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม การแสดงของกลุ่ม
แม่ถนอมผมยิ้มละไมเป็นอย่างสูงค่ะที่เข้ามา
เรียกว่าชาติพันธุ์ลาวคั่งนะครับผม ก็นี่คือหนึ่งใน
เติมเต็มให้กับพี่น้องเราค่ะ
มหกรรมวัฒนธรรมชาติพันธุ์ชนเผ่านะทางราชภัฏเชียงรายนะฮะ
ค่ะก็ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่น้องเอ้ย ขันเจ้าเงินทอนค่อยให้เงินเมืองเหรียญดาว ส่องตาเฮาได้ไปก้องกันเงินฟ้า ขันเจ้าคืนฮอนค่อยให้มือตาใส่เจว คันมันแซบเจ้าเจ้าใจค่อยกระเดินเดียวพี่น้องปีหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
ครับผมกลุ่มชาติพันธุ์ลาวคั่งนะฮะวันนี้พามา ร่วมประชุมสัมมนากับเขาด้วยนะครับผม
มากนะคะสวยงามมากเลยค่ะ
แอบ มาในงานนะครับผม
มากเลยนะคะ